เนี่ยจากที่ที่เราพักนะฮะ เดินมา ก็เริ่มมี นักท่องเที่ยว ช้างเผือกขึ้นมาแล้ว โอ้โห สุดอะนี่มาครับ พี่ตังขาหื่น หื่นเหมือนกัน
เอาคืน
สายหื่นตื่นแต่เช้า
ตื่นแต่เช้า
สายหื่นต้องตื่นแต่เช้านะถ้ามาเขากระโจม
โบ๊ะโบ๊ะ
อาทิตย์ขึ้นแล้วครับ บอกแล้วไม่เชื่อเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ ร้านฮอ
ทุกวันเลยเนี่ย
พี่สวัสดีครับ
ครับ
เห็นว่าเมื่อกี้นั่งเที่ยวเต็มลำมาเลย
โอ้โหยังหนักอ่ะ
พี่เขียวมาเมื่อวานเมื่อคืน
เมื่อคืนพี่
เออไม่เห็นเจอเลยไอ้พวกนี้ก็อยากจะเจอดิ
อ้าวผมอยู่ตรงตรงนู้นครับ
ข้างล่างใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะตรงนี้
แล้วเมื่อวานรถใครเสีย
นอนกันแล้วเกรงใจ
คันหนึ่ง
คณะ
มีไหมมีเสียขึ้นมาไหม
เสีย มีมาติดวินอยู่ตรงเนี้ยเหมือนเดิมอีกข้างหนึ่งแตก
คันเดิมเหรออีกข้างหนึ่งแตก
อืม ไม่แน่ใจว่ามันแตกเลยหรือเปล่าหรือเพลาตะข้อหรือว่าอะไรขาดข้างใน มาทางไอ้ไอ้เนินแปดร้อยทางนี้ไงพี่
ออกขึ้นไปร้อย
ไหนๆก็มาแล้ววะเอาสักสักที
ครับ
อย่าว่าเลยผมรู้จักทุกคนอ่ะเพราะผมติดตามพี่เขียวติดตามพี่ยุทธก่อนที่ขึ้นมาก็ดู
ลึกก็มากับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
อ๋อ มา
แล้วทริปหน้าไปไหนยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
มาพี่นี่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่กับผมนี่ตอนนี้กิ้งกุ๊กกุ๊กอยู่ตรงนู้นนะ
มือมือ
เอาเลยมาเลย
มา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 
ไอ้เก่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ก็มา
มาครับ
คาริเบียนนะ
ขึ้นมาสองคันตรงนี้
ครับ คาริเบียนก็ เบาไม่ได้อะอะไรนมหนูตันอะไรเขาเลยสักอย่าง
อะไรอะโอ้โห
อ่าทอดมานะ เร่งแล้วมืออุดเลย
อ่า
เปิดเปิด คาบิวดูอะ
ครับ
เร่งแล้วมืออุดปูดทำดูดปุ๊ดเลย
อุดไว้แล้วเร่งเหรอพี่
อ่า
อุดไว้แล้วเร่ง
ใช่เร่งปื้อแล้วมืออุดแล้วก็เร่งปุ๊ดเหมือนมันดูดปุ๊ด
อ๋อ เนี่ยก็นี่แหละผมรีบมาดักรอเลยเดี๋ยวเดี๋ยววิยุทธขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีเครื่องมือไหม
ไปแล้วพอเมื่อวานนี่นี่นี่ดูมือดิบวมหมดเลย โอ้โห
เมื่อวานตีโอ้โหลูกปืนปนปี้หมดอะปั้มให้อยู่
โอ้โห ผมหมดแรงเลยเมื่อวานน่ะ
ลมหนาว
นี่ผมเลยต้องรีบตื่นแต่เช้าเลยเขาบอกว่าสายหื่นต้องตื่นแต่เช้าถ้ามาที่นี่
อ๋อ ได้ได้ได้ไอ้
เปิดช่อง
อ่า
ได้ใส่คืน
กำลังกำลังพี่กำลังรวบรวมข้อมูลนี่เลย
ไอ้ไอ้ตุ๊กอื่นยังวะใส่คืนตั้งแต่เช้า
แต่ว่านี่ขึ้นมาดวงดีได้เจอทะเลหมอก ก็ที่ร้านมันมีสติกเกอร์แต่ไม่ได้ไม่มีใครมา
โอ้หมอกสวยมาก อุ้ยทะเลหมอกสวยมากพี่วุฒิ ไปดูทะเลหมอกฝั่งโน้นไหมฮะ ไปครับหัวหน้าแก๊งฮือฮือ
ใส่คือ
สายหื่นต้องตื่นแต่เช้า <laughs> คอนเซปต์ผม ครับวันนี้พี่เขียวจะพามาชมมหาสมุทรหมอก ยิ่งกว่าทะเล เนี่ยครับสายหื่นต้องตื่นแต่เช้าถ้าไม่ตื่นจะไม่ได้ชมมหาสมุทรหมอก สวยจริงๆครับวันนี้หมอกโอ้โหอย่างงาม
น้องครับไอ
ครับผมพี่
เขากระโจมไปทางไหนครับเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวพี่ไปอีกหน่อยก็ถึงแล้วครับ <laughs> ร้านกาแฟครับอยู่ข้างบนครับ <laughs> คือ คือผมไม่อยากไม่อยากไม่อยาก คือเอาจริงๆแล้วว่า <laughs> ไม่อยากจะพูดอะไรมากครับสายหื่นต้องตื่นแต่เช้า <laughs> ดูดูดูหน้านะคนที่ตื่นแต่เช้าก็จะมีประมาณนี้ครับผม <laughs> รถเละมากเลยพวกนี้เขาไปเที่ยวไหนมาไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้เมื่อกี้ผมไปลองตามแล้วมันก็ไม่ตื่น
<laughs> ไม่ตื่นใช่ไหม
ไม่ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น
นี่
เอา
ยังนอน
นี่นี่
น้ำราด
อยู่ผมก็
นี่ลงไปต้องไปลงบ่อใจก็บอกรักเพื่อนนะ
ต้องไปพี่ต้องไป
อืม
ตอนนี้ตอนนี้บ่อวัดใจมันสามสาม สามเจ็ดสามแปดติดแล้ว
โอ้ยตาม โอ้ยติดหมด นอกจากคานบนโว่อะไม่ติด
อ๋อ ทีนี้ก็รักเพื่อนก่อนแล้วเดี๋ยวเขาไปวัดใจ
เดี๋ยววัดใจก่อน
เข้าใจก่อน
วัดใจก่อนลงแปดร้อยเลย
เอาลงแปดร้อยนี่ไปเลยนะ
อ่าลงแปดร้อยเลยแล้วก็ลงวัดใจเลย เตรียมหุงข้าวไว้ด้วยนะ
โอ้โหน่าจะหนัก
<laughs> เออหุงข้าวกันไปก่อน
ลงลงบ่อรักเพื่อนดีกว่ากันนะ
<laughs>
เดี๋ยวต้องไปแล้วว่านี่ตั้งใจมาแล้วเพราะว่ายังไม่ยังไม่ได้ลงบ่อไหนเลยเนี่ย
อืมใช่ลงขากลับดีกว่า
ขึ้น ขึ้นมาก่อนแล้วก็มาเล่นคากลับเนี่ยนะครับ เขาวัดใจลงลงแน่ติดก็ติดเลยเนาะ
วัดใจก็ดึงวินรอไว้เลย
ครับ
อีกคันรอไว้เลย
ฮัลโหล ไปไหนกันมา มาหาคุณ เอ้าอ่ะนู่นนู่นพี่ไปนู่นเลยวิ่งกันละบ้า พี่อ้น พี่ยุทธก็ตามกันมาซ่อมบนนี้อีก เนี่ย อาจจะรอจนพี่จำไม่ได้นะเพราะว่าเช้าพี่แกพานักท่องเที่ยวขึ้นมาไง รีบตื่นรีบตื่น
คักๆไม่ได้นะ
<laughs> รีบตื่นมาดูมหาสมุทรหมอก มหาสมุทรหมอก ยิ่งกว่าทะเลหมอกอีกพี่จริง <laughs> มาแล้วหัวหน้าแก๊ง ฮือฮือ Channel เรา <laughs> สายหืนต้องตื่นแต่เช้านะฮะสายหืนต้องตื่นแต่เช้า
ไปไหนกันหมด
นี่ตีสี่ตีห้าตื่นแล้วหืนเนี่ย <laughs> พี่ช่างยุทธเขาโจมที่เมื่อวานทำรถพี่อ้นเนี่ย
อ๋อ
อ่าเห็นไหมดังบอกแล้วว่า เอฟ ซี กันทั้งนั้น สายหืนต้องตื่นแต่เช้า
โอ้ถ้าไม่นอนนี่หื้น
<laughs> หืนหืน โรน เร็วก่อนจะพลาดภาพสวยฟ้าเปิด โอ้โหสวยมาก ทางเพื่อนบ้านเรานี่หุงข้าวตลอดเลยเนี่ย มาเป็นสายเลยนะ
เมื่อเช้านี้ไม่ใช่เมื่อเช้าฟืนเปียก
มาเช้าเพื่อนเปียก
เลยขโมง
เอา ยิ้มเล็กยิ้มน้อย ยิ้มนิดยิ้มหน่อย ยิ้มน้อยยิ้มมากเฮ้ยอะไรนะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ครับผม
มาไหมครับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เอฟ ซี คุณอยู่ข้างบนนะฮะเขารอ อยู่ข้างบนนู่นครับอยู่ข้างบนนู่นเลย
ใครต่อยผมไม่รู้
<laughs>
เจ็บปาก
คุณตื่นสายนะฮะอยู่ไม่ได้นะฮะช่องนี้ครับสายหืนต้องตื่นแต่เช้า
ภาพหมดแล้ว
<laughs>
ไม่เหลือเลยดิ
มีมีอยู่มีอยู่ ปะปลายแล้ว
ต้องไปนั่ง แล้ว
อืมตลาดวาย อืม
หนูอ่ะ ตีสี่ได้มั้ง
นึกว่าได้ยินเสียงเสือ
ที่ไหนที่ไหนน้อง
ต้องให้พี่อ้อน
ที่ ใครใคร
ไม่รู้ใครพี่อ้อนต้อง
พี่พี่เทสไหม พี่เทสใช่ไหม โอ้ สายตามองเหมือนกูนี่หว่า พี่เล็กพี่เล็ก มหาสมุทรหมอก อืม เมียจ๋า ราชวับอ้าวแล้วไง ตื่นแล้วตื่นแล้วหมด น้อง มหาสมุทรหมอกเก็บภาพไปให้แล้วเออฮือฮือ channel ด้วยเพียบ
ตอนนี้นะคะแปดโมงยี่สิบนะคะ เราเก็บของเก็บเต็นท์นะคะแล้วก็เดินทางกลับแล้วค่ะ เมื่อคืนเรานอนกันตรงนี้ค่ะ นี่สว่างสว่าง ไปแล้ว ตรงนี้จะเป็นเนินที่ตรงนี้จะเป็นเนินที่นักท่องเที่ยวนะคะ เวลามาก็จะมาเดินตรงนี้ค่ะแล้วก็ถ่ายรูปเราก็อยู่ข้างล่างเนินนี่แหละค่ะ
ไปถ่ายรูปข้างบนหรือเปล่า
ตอนนี้นะคะเก้าโมงยี่สิบสองนาทีนะคะพี่ๆกำลังเดินทางกลับแล้วค่ะ มาจอดถ่ายรูปแล้วก็กินอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะแล้วก็พูดคุยกันสนุกสนานกันไปนะคะ สตาร์ทรถแล้วค่ะ นี่ จอดรถ เดี๋ยวดูว่าใครจะนำนะคะ ใครจะออกตัวก่อน มาแล้วค่ะช่างป้อมมาแล้ว ดูจากสีรถนะคะเมื่อคืน ไปเล่นก่อนเพื่อนเลย
ไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวไปเล่นก่อนนะจ๊ะ
ดูสีรถคุณสิ โคลนตามด้วยพี่ยิ้มนะคะ ไม่ไม่ห่างช่างป้อมเลยนะคะ
ขนาดเมื่อคืนเกาะนะ
ตามด้วยพี่เขียวแล้วก็พี่มดคงจะต้องขึ้นรถพี่เขียวแล้วค่ะแล้วก็เนี่ยคงจะตาม ตามรูปนี้เลยตามรูปที่จอดรถนะคะ ไปแล้วค่ะเดี๋ยวเราไป เจอกันตรง อึ๊บ ไปเจอกันตรง นู่นเลยค่ะบ่อบอ
ไม่ไปก่อนเหรอ ไปก่อนวะ ไปก่อนวะ
ลงแล้วค่ะตอนนี้เราตามหลังเบี้ยนซ่านะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูลีลาเบี้ยนซ่าลงบ่อรักเพื่อนกันค่ะ เบี้ยนซ่ากับเบี้ยนซิ่งนะคะ วันนี้ร้อนนะคะแดดค่อนข้างร้อนเก้าโมงครึ่ง
ว่าแต่ตอนเช้าพี่มดตื่นมาอากาศดีมากเลยนะ
วันนี้หมอกไปไวมากเลยนะ
อืมโหแต่แต่หมอกสวยหมอกสวยแต่ก็ไปเร็วอย่างที่มดว่าแหละ ลมแรง
เดี๋ยวลงเนินแปดร้อยเลยใช่ไหมเพื่อน
ขึ้นและลงทางเดียวกันนะคะวันวันนี้นะคะทริปนี้นะคะ เราขึ้นและลงทางเดียวกันนะคะ ทางที่สุดแสนจะโหดนะคะ <laughs> โหดกว่าทริปที่แล้วอีกค่ะ พี่ๆตั้งใจจะไปลงบ่อวัดใจนะคะแล้วก็จะไปเล่นบ่อรักเพื่อนเดี๋ยว
เพื่อนเราล่องล้อมันแคบนะว้าวว้าว
ขับเก่งนะคะพี่พี่ยิ้มดูลายเป็นดูลายเก่งด้วย
อืม
ไปแล้วค่อมลายค่อมล่องไปเลย โอ้ ไป อ่านลายขาด
เลี้ยงล้อซ้ายล้อซ้าย ไปดันเลยงั้นนะ
เอาละค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะเราอยู่ กันตรง เอ่อบ่อวัดใจนะคะตอนนี้เก้าโมงสี่สิบหกนาทีนะคะ สรุปว่าพี่ๆลงมาช่องนี้กันหมดเลยนะคะที่แรกว่าจะแยกเป็นสองกลุ่มนะคะใครที่
เขาก็ลงเขาก็ล้อลงมั้ง
ใครที่ไม่ลงก็จะ
เขาล้อลงไง
ให้ไปอีกเส้นหนึ่งนะคะ
เฮ้ยต้องแป๊บเลยแล้วเขาก็ล้อ
นี่ พี่ต่างลงไหมคะ อย่าเลย <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวลองมาดูว่าใครจะลงบ่อวัดใจกันบ้างนะคะ ความเสี้ยนเป็นเหตุสังเกตได้นะคะ เดี๋ยวดูนะคะ ดูรถ แต่ละคันก็ไม่ได้ว่าจะร้อยแหนแต่อยากจะเล่นนะคะ ไม่ร้อยแต่อยากเล่นนะ
ก็เขาชูเขายุผมก็เอา
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวมันจะเสียชื่อ
เออ
เอาเลยไปผ่าก่อนเลย
นักแข่ง อ๋อโอเค คันแรกเป็นช่างป้อมค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นจุดบ่อวัดใจนะคะ ของเขากระโจมนะคะ คลื่นมาแล้วค่ะทุกคน คลื่น คลื่น อืม ตอนนี้ช่างป้อมอยู่กลางบ่อนะคะ ลงมาได้นิดเดียวนะคะ ก็ล้อจะจมแล้วค่ะ
ต้องขออีกรอบดึงถอยหลังแล้วซัดใหม่
อ๋อ ขออีกรอบนึงนะคะ เป็นลายยาง สี่สิบลงนะคะ ช่างป้อม ยางสามอะไร สามหก
สามหก
สามหก กับเครื่องแรงๆ เดี๋ยวลองมาดูค่ะว่าจะไปได้ถึงตรงไหนนะคะ แต่ตอนนี้ช่างป้อมขออีกเทคนึง วินถอยหลัง แล้วลงมาซัดใหม่อีกรอบ ให้พี่เบียนวินขึ้นนะคะ ขออีกเทคหนึ่งค่ะช่างป้อม เอาแล้ว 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 เบิ้ลแล้ว เบิ้ลแล้ว มาแล้วสุดเสียง โอ้ โอ้ สุดเสียง ยอด มาน้ำกระจายเลยนะคะ ยังไม่ขึ้นนะคะ ตรงนี้ น่าจะลึกมาก น่าจะแขวนเลยอะ โอ้โห มาน้ำกระจายเลย
ฮะ
น้ำกระจาย แสดงว่ามันติดอกเลยนะ
ติดอก
ติดตรงนี้อยู่เลย
เหมือนที่ติดปั่นไว้แล้วมันแฝนไว้อะ
อืม ช่างป้อมเป็นไง
หนาว
มันแขวนอยู่เลย
แขวน
เรียบร้อย
ร่องซ้ายขวาเนี่ยแม่งไม่ต่ำกว่าสี่สิบคุณ
เหรอ
อืมโคตรลึกอ่ะ เมื่อกี้ผมตกไปแม่งเอวเลยอ่ะ
<laughs> ถ่ายไม่ทันตอนตกอ่ะ
มันโคตรลึกอ่ะอย่าอย่าลงรถนะ มันมองไม่เห็นเว้ย เหยียบหน่อยเดียวปุ๊บร่วงตูมเลยอ่ะ
เออ นี่ใครวินให้อ่ะ พี่อ้นเหรอ
ผมเว้นแต่ว่าสายบินไม่ถึง
อ๋อ
เลยกล่องสลิงอยู่
ใช้พี่อ้นเป็นหลักวินนะคะ ถ้าพี่มดมองไม่ผิด มันไกลนู่นเนาะ มีหญ้ารกร้างด้วย ทุกคนดูล้อหลัง นี่ มิดไปเลยค่ะ ล้อหลัง
ได้ไหมโอ๊ค
โอบโอบระวังสลิง เริ่มวินแล้วค่ะ โอเค ขึ้นได้แล้ว เอาแล้วค่ะ พี่เขียวมาแล้วค่ะ เทคเดียวจบไปเลยค่ะพี่เบี้ยน โอ้แล้วดูสภาพ แล้วดูบ้าน เรียบร้อย
สบายดี
ทุกคนทุกคนดูพี่มดนี่ ดูสภาพ โอ้โหพี่เขียวขึ้นได้นะคะเทคเดียว เสียงเชียร์นะคะพี่เขียวเสียงเชียร์เสียงเชียร์เยอะเลย โอ้โหเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ใครเป็นคนต่อไป ใครต่อไป
ดูดิ
โอ้ยสุดยอดอะ แม่
มาดูก่อน มาดู ดู <laughs> สภาพหมดไปซีกหนึ่งแล้ว
คุณต้องเข้าใจมันหยุดไม่ได้ไง
เป็นไงบ้างคะพี่เขียว
ฮะ
ดีครับดีครับ
ตรงนี้ก็คือน่าจะยางช่วยนะสามเจ็ด
ใช่ใช่ใช่พี่ป้อมแกสามหกก็เลยติดอกหน่อย
ใช่ยางสามเจ็ดนี่ถ้าพี่อ้นนะคะถ้าพี่อ้นแกไม่พังนะคะ มีมีมีได้ลุ้น
ขอขอสองเกียร์เดียวเลยอ่ะ โดนวินแน่ๆ ขอเกียร์เดียวแล้วลากวินเลย
ไอเบี้ยนท่าลงเลย
อ่ะยิ้มมายิ้มมา
ไปได้ไงวะ เอ๊
โอ้ยน้ำท่วมเลย ได้หมดแล้ว
มันลอยมาหรอกเล่า
เป็นไงเล่าคนขับคาริเบียนนี่
เออ
เอฟ ซี โอ้โหไง
โหมันลอยมาไม่คันนี้เหรอใครอะ
พี่เทสพี่เทส
ไว้เบี้ยนมันไปได้วะ
ไม่ล้อมันผ่านมันนี่มันขอบไง
อ๋อ อ๋อตอนนี้รถพี่เทสใช่ไหมคะรถพี่เทส ติดตรงนี้นะคะเดี๋ยวให้พี่อุดอธิบายนิดนึงว่า พี่เบี้ยนของพี่ยิ้มทำไมมันไปได้ง่ายอะคะ
รถคาริเบียนสุดยอด
นี
มันเป็นรถแบบอันนี้แล้ว
่ ยางยางมันติดร่องใช่ไหมแล้วมันเกาะร่องไปใช่ไหมคะ
ใช่ ก็ร่องมันพอดีไอ้นี่มันร่องใหญ่ไอ้เบี้ยมันเกาะอยู่ข้างๆไงได้
อืม อ๋อมันก็แถไปได้
มันอยู่ที่มันอยู่ที่คนขับด้วย
นี
ใช่ไหม่ ใช่หนึ่งได้เบาด้วยคาริเบียนนะนะแล้วก็
อ๋อเบี้ยนได้เบา
พอจังหวะมันลงไงแม่ลองมันรอย่อยปนีแม่ซึ่งน้ำหนักมันเบาฟับพอมันลงปั๊บมันเอียงข้างฟับทีนี้รอที่ปั้นเนี่ยพออีล็อกเกอร์เนี่ยมันจับตรงนี้ไง มันจับบนสั้นนะนะ
อืม
เปรียบ
จับบนสั้นพอเอียงมันนี้ปั๊บมันฟัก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 มันก็
อ่า
อืมเบี้ยน
ไปจนสุดแหละ
ขวาปุ๊บ
เบี้ยนซ่าเลยได้เปรียบเลยนะ
เพราะว่า มันไม่ได้แขวนไงใช่ไหมมันเอียง
เออ
เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะแฝงเนี่ย
อย่างนี้
อืม
ถ้าล่องรถใหญ่อย่างเงี้ยน้ำหนักเยอะก็แฝนลงฟับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นคาริเบียนนะฮะลงได้ทุกรุ่นเลยอย่างเงี้ยพอวัดใจจริง
นี่ถ้าเบี้ยนซ่าลงได้แล้วนะอ่า
จริงจริงคาริเบียนลงได้ครับ
คานเดิมอ๋อของของพี่เขียวคานอะไร
เดิม ของผมคานรถใหญ่แล้วแหละ
อืมแต่ว่ายางได้ยางของพี่เขียวได้ยาง
ได้อย่าง
ได้เครื่องได้เครื่องแรง
อ๋อได้เครื่องแรงด้วย
ได้เอ้ยจริงๆไม่เพราะว่ามั่นมันไม่ไม่ตกเลยมาเสียงฟังเสียงเนี่ยโอ้โห
นี
แฮดแฮดใช่ไหม
อ๋อมันมาสุดมันมาสุด
เออ มาสุด ของพี่เขียวยังเหยียบได้อีกไหม
ฮะ
นั่นน่ะหรือว่าสุดแล้ว
สุดอ่าเหยียบได้อีกเหยียบได้อีกอีกหน่อยนึงก็ทะลุพื้นแล้ว
<laughs>
<laughs> ซัดสุดปอกเลย
แล้วค่ะพี่เทส วินนะคะของพี่เทสไปแล้ว วินไวมากอ่ะ ไปได้ไหมคะ <laughs> อย่าเพิ่งไปตรงนี้สลิงไม่ได้ค่ะตรงนี้สลิงมันสลิงกำลังดึงอยู่อันตรายค่ะ แหม โอเค มาได้แล้วค่ะ สู้ๆนะคะ ควันขโมงเลยพี่ <laughs> ควันขโมงเลยพี่เทส โอเคขึ้นมาได้เรียบร้อยพี่เทส
พอได้พอได้
พอได้นะคะ อ่ะค่ะทุกคนคะดูสภาพพี่เบี้ยนตอนนี้นะคะ อืม สภาพพี่เบี้ยน
โอ้แม่งมาเสียงแม่ง
เปลี่ยนสีแล้วค่ะ
นะ
เขาพี่พี่ยิ้มกับพี่เขียวนะคะขึ้นมาได้นะคะโอ้โหแบบ กระยิมยิ้มย่องดีอกดีใจโอ้โหทับถมคนอื่นเต็มที่
ผมสวย เที่ยวโอ้ยโอ้ยหมดแล้ว เที่ยวป่าใหญ่ไม่รู้กี่ป่ายังยังไม่ทันดีใจเท่าขึ้นบ่อนี้ได้
กองเชียร์เพียบเลย
เนี่ยตกใต้บ่อเนี่ย
คนเฮกันทั้งแก๊งเลย เอาเวลาคันนู้นขึ้นมา เฮดังมาตอนนี้เฮดังมาตอนนี้
นี่ไงกูจะเสียใจหรือจะเสียใจดี มาตอนแรกเป็นพระเอกสุดท้ายกลายเป็นตัวโกงแล้วงั้น
เป็นพระเอกอยู่สองคันเนี่ยที่เนี้ย
โอเค แต่ว่าพี่เบียนเปลี่ยนเป็นสีเทานะคะ เออมันแห้งทุกคนมันแห้งแล้วนี่ แห้ง ไปเดี๋ยวเราไปบ่อรักเพื่อนต่อนะคะ ไปละ